สายลมมาพัดต้องทั้งใบตองกะคุหล่น ลมหนาวมาฮอดแล้ว ฝนตกซ้ำกะสั่งลา กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระ และความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 กับบรรยากาศปลายฝนต้นหนาว ลมพัดมาว่อยๆ เป็นห้วงออกพรรษาลาพระเจ้า และมื้อนี้ก็เป็นมื้อสำคัญของประเทศไทย เป็นงานลอยกระทงที่ถือปฏิบัติกันมายาวนานของคนไทย สำหรับคลิปนี้สิมาเคลียร์ประเด็นที่ปัญหาเกิดขึ้นกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง กรณีที่เกิดปัญหาไปแสดงแล้ว ทางผู้จัดงานบ่ยอมจ่ายเงินหรือจ่ายเงินบ่เต็มราคา ขอต่อรองจ่ายแค่ครึ่งราคา เรื่องนี้เป็นจั่งใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงอยู่ที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ และไปแสดงต่อที่อำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ เป็นงานปิดวิก เจ้าภาพจ้างมาเพื่อไปปิดวิกขายตั๋ว บอกง่ายๆ ก็คือไปแสวงหาประโยชน์นั่นแหละ เป็นการเฮ็ดธุรกิจเปิดวิกให้ผู้ชมเข้ามาชมในงาน ถ้าคนเข้ามาหลายก็ได้กำไร ถ้าคนเข้ามาน้อยก็ขาดทุน อันนี้เป็นเรื่องปกติของธุรกิจหมอลำ ธุรกิจบันเทิง แต่งานนี้บ่มีบอสโจไปขึ้นเวทีนำ ย้อนว่าเพิ่นเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลที่จังหวัดขอนแก่น แต่ก็มีทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเปิดการแสดง แต่มันปัญหาเกิดขึ้น เมื่อแสดงจบแล้วทางเจ้าภาพที่จ้างงานไปบ่ยอมจ่ายค่าหมอลำ และก็ให้เหตุผลอีหยังต่างๆ เว้าง่ายๆก็เล่นแง่นั่นแหละครับ เว้าง่ายๆก็เล่นแง่ บ่อยากจ่ายค่าหมอลำหรือจ่ายบ่เต็ม เมื่อที่ไปแสดงบอสโจ ยมนินทร์ก็เปิดเผยว่า ช่วงหัวค่ำเพิ่นก็มาต่อรองรอบหนึ่งแล้วว่าบอสโจบ่มางาน ขอลดราคาค่าจ้างได้บ่ แต่ทางคนที่นำวงไปก็บ่มีอำนาจตัดสินใจ จึงบอกว่าไปเว้าจาพูดคุยกับบอสโจ ยมนินทร์เอง และงานก็เริ่มไปจนเบิดคืนจนสอดแจ้ง แต่การแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ค่อยราบรื่น ช่วงที่หัวค่ำระบบไฟเสีย เฮ็ดให้การแสดงชะงักไปประมาณ 5 นาที และแสดงไปฮอดตี 4 ครึ่งก็เลิกแสดงเพราะอากาศหนาว และบ่มีคนในงานแล้ว ถึงมีก็น้อย และสาเหตุนี้เป็นเหตุให้ทางผู้จัดงานมาต่อรองราคา กับบอสโจ ยมนินทร์ ขอจ่ายเพิ่มอีก 100,000 บวกกับค่ามัดจำที่มัดจำไว้แล้ว 50,000 แต่ราคาที่ตกลงกันไว้แล้วในงานมื้อนั้นจ้างกันอยู่ที่ เหตุที่คนจ้างงานบ่ยอมจ่าย เพิ่นก็ยกมาอยู่สามอย่าง หนึ่ง บอสโจ ยมนินทร์บ่ได้ไปกับวง สอง การแสดงหยุดชะงัก ทางผู้จัดงานอ้างว่าหยุดชะงักไป 15 นาที แต่ทางวงบอกว่าการแสดงหยุดไปแค่ 5 นาทีเพราะระบบไฟ และประเด็นที่ 3 สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงบ่สอดแจ้ง ตามสัญญาจ้างบอกว่าสอดแจ้ง แต่แสดงฮอดตี 4 ครึ่งก็เลิก แต่เรื่องนี้ทางบอสโจ ยมนินทร์ก็บอกว่าถ้าตามสัญญาจ้างบ่สอดแจ้งนี่ ทางบอสโจก็ยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษผู้จัดงาน ก็เป็นทีมงานที่คุมวงไป แต่ถึงบ่สอดแจ้งก็ตาม แต่ว่าถ้าบวกลบเวลาการแสดง การแสดงไป การแสดงให้นับเป็นชั่วโมงไปเลย ปกติชั่วโมงหนึ่งก็อยู่ที่ 30,000 กว่าๆ ช่วงเวลาที่ขาดหายไป 1 ชั่วโมง ก็หักออกจากค่าจ้างไปประมาณ 30,000 กว่าบาท แต่ทางผู้ว่าจ้างบ่ยอม สิขอจ่ายแค่ 150,000 บาท มันก็บ่ได้เป็นตามสัญญาที่เคยว่าจ้างกันไว้ และประเด็นที่ 2 การที่บอสโจบ่ได้ไปนำ ก็สิมายกเป็นเหตุบ่จ่ายเต็มบ่ได้ เพราะว่าในสัญญาจ้างบอกว่าจ้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ได้จ้างบอสโจ ยมนินทร์ ทางวงก็ไปแสดงให้แล้ว แต่จั่งใดก็ตามประเด็นก็ยังเป็นปัญหากันอยู่ เคลียร์กันบ่จบ สุดท้ายแล้วต้องฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันไป สัญญาจ้างว่าจั่งใด ไผเป็นฝ่ายผิดสัญญา ถ้าตกลงกันบ่ได้แล้ว มันก็ต้องดำเนินการกันไปแบบนี้ แต่เท่าๆที่ฮู้มา คนที่ว่าจ้างงานงานนี้บ่ได้เกิดปัญหากับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำวงเสียงอีสานก็เคยเกิดปัญหากับผู้ว่าจ้างรายนี้ช่วงก่อนหน้านั้น ฉะนั้นการเล่นแง่จับผิดหมอลำบ่อยากจ่ายเต็ม มันมีเค้าลางตั้งแต่หัวค่ำมื้อนั้นแล้ว ก็สรุปว่าประเด็นที่เกิดกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้เกิดจากหมอลำผิดสัญญา หรือเฮ็ดบ่เต็มตามสัญญา มันเกิดจากคนที่ว่าจ้าง จ้างไปแล้ว คนเข้าบ่เต็ม ขาดทุน หวังกอบโกยเอาแต่ผลประโยชน์อย่างเดียว ถ้าผิดพลาดมาบ่ยอมจ่าย ถ้าสิเคลียร์ประเด็นชัดๆ ก็คือสิเป็นประเด็นนี้ประเด็นเดียว คือเล่นแง่บ่อยากจ่ายค่าหมอลำ น่าสิชัดเจนตรงประเด็นหลายกว่า ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ